สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมเชฟต๊ะ Channel มาคือเก่าครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆ เด้อครับ มื้อนี้ได้เป็นยำครับ ยำวุ้นเส้นครับ อันนี้ถุงละ 20 บาทครับ นี่เป็นน้ำยำครับ ซื้อมาครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทดลองเบิ่งครับ เอามาแซ่บๆ นำกันนะครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้อง โอ้ยโยยโยย ต้นครับ นะครับ เอาเป็นน้ำยำมาราดครับ ราดเลยพี่น้อง เอา สีสันสดใสเป็นตาแซ่บพี่น้อง พี่น้อง เอา มา มาครับ ลองชิมเบิ่งพี่น้อง โอ้ ยำใส่หมูยอครับ แล้วก็มีแครอท มีเห็ด เอา ตัวเขากันเบิ่งพี่น้อง มา มา แซ่บๆ เหมือนกันนะครับ ลองชิมเบิ่งครับ นี่ รสชาตินะครับ อธิบายให้ฟังเลยครับ คือมันจะออกหวานครับ เปรี้ยวหวานครับพี่น้อง แต่ก็กินได้อยู่ครับ ก็คุ้มในราคา 20 บาทครับ แจ่มผักสลัดพี่น้อง เป็นเมนูเส้นครับมื้อนี้ ยามเที่ยงๆ มาครับพี่น้องครับยังไง เบิดแล้วครับ กะรสชาติกะ บ้านๆนะครับกะบ่ได้ถือว่าแซ่บหลายนะครับกะ เหมือนยำนะครับ แต่มันหักกินได้ครับ รสชาติกับพอใส่ได้อยู่ ฮะ มีอีกแบบพี่น้องอันนี้มัน อันนี้เป็นหมี่กะทิ อันนี้หมี่กะทิกะ20 บาทนะครับ20 บาทด้วยกัน ลองชิมมันครับรสชาติจะเป็นจังได มาพี่น้องมา หมี่กะทิครับพี่น้องมา ราดลงไปโอ้ เดี๋ยวหลายอยู่อันนี้ครับ มามามา ใส่จานตัวเก่าช้อนตัวเก่านี่แหละพี่น้อง อันนี้ใส่ได้อยู่ครับ มาครับพี่น้องครับหมี่กะทิคำใหญ่ พี่น้องครับ หมี่กะทิ แซ่บครับผมรสชาติใส่ได้เลย แต่ยำเมื่อกี้มันออกหวานไปครับ แดดก็จังฝนสิตกนี่บัด เอ้า เอาครับมื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูเส้นนะครับได้เป็น ยำวุ้นเส้นกับหมี่กะทิครับพี่น้องแกงผักสลัดเต็มถาดคือเก่าสองแบบมื้อนี้ครับ เอามื้อนี้ก็ได้ของแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะเด้อครับผมทั้งในประเทศและนอกประเทศขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ